โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานวันนี้ผมก็จะมารีวิวแผนใหม่หรือว่าแผนอะไรก็ไปชมกันเลย
เราเข้ามาเหมือนเดิมนะ กดเข้าไป กดเข้าไป แล้วก็เข้าไปเอเชีย แล้วก็เจลีก2แล้วก็เลื่อนหา มันจะมีแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเลื่อนหาก่อนไม่รู้ว่าตัวไหน เนี่ยตัวเนี้ย โอเค แล้วก็ออกมาเหมือนเดิมนะ กดออกมา ก็กดใช้แผนได้เลย นี่ก็จะเป็นแผน 451 สำหรับใครที่แบบว่าเล่นเกมรับอยากได้เกมรับแบบหนาๆได้เลยเนี่ย แผนนี้ผมว่าดีสุดแหละ แบบหนาจัดเลยอะ 451 เนี่ยแบบใครจะใช้แบบไปเล่นเกมรับก็ไปใช้ได้เลยนะ แบบรับโคตรดีอะ เดี๋ยวจะไปดูแผนต่อไปกันเลยว่าจะมีแผนอะไร ก็กดออกมาเหมือนเดิม แผนน่าจะแบบเยอะจากเจลีก2นะ แบบเจลีก2เยอะมาก กดเข้าเหมือนเดิมเจลีก2โอเค แล้วก็เลื่อน น่าจะเป็นตัวนี้แป๊บนึงนะ ตัวไหนวะ นี่ตัวนี้อันที่3นะ ของเจลีก2อันที่3แล้วก็กดออกมา แล้วก็เข้าไปปึ๊บ แล้วก็กดใช้แผน นี่นะ มันก็จะเป็นแผน 4141 มันก็จะคล้ายๆแบบเมื่อกี้ แต่ว่ามันจะขยับขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็ห่างๆหน่อย เกมรับแบบว่าแน่นเลยนะ ผมว่า 2 แผน แผนแรกกับแผนอันนี้นะ แน่นเลยอะ เกมรับ เดี๋ยวจะไปดูแผนต่อไปเลย แผนแบบว่าจะอยู่เจลีก2เยอะมาก ก็จะเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะกดใช้ลองใช้แผนนี้ดูนะ ว่ามันจะยังเปลี่ยนหรือว่ายังเหมือนเดิมอะไรก็ไปดูกันเลย ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่ มันก็จะเปลี่ยนแล้วนะ นี่นะก็จะเป็นแผน 3142 CMF 2 ตัว แล้วก็หลัง ใครที่แบบว่าเล่นแบบรับแบบว่าอยากได้กองหน้า2ตัวก็นำแผนนี้ไปใช้ได้นะ ก็จะคล้ายๆแผน2อันแรกเมื่อกี้ แต่ว่ามันไม่คล้ายแบบกองหลัง 3 ตัว CMF 2 ตัวอะไรอย่างนี้ ก็นำไปใช้ได้นะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนแผนดูก่อนว่าจะมีแผนไหนบ้าง ก็กดเข้ามา แล้วก็เลือกยุโรปนะ แล้วก็เลือกอันที่1เลย ยุโรปแล้วก็อันที่1แล้วก็เข้าเลื่อนหาแผน นี่แผนตัวนี้ โอเค แล้วก็ออกมา ไม่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะ เดี๋ยวจะลองมาใช้ดู โอเค นี่ก็จะเป็นแผนทั่วไปนะ มันก็ยังไม่เปลี่ยน มันก็ยังเหมือนเดิม 4312 นะ แผนนี้ก็สวยอยู่ เดี๋ยวจะไปดูอันใหม่ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะ โอเค ก็เหมือนเดิม เอเชีย แล้วก็เจลีก2ไม่รู้ว่าอันตัวไหน อันที่2ดิ ไปเคลียร์ออกมา แล้วก็กดใช้แผนได้เลย ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไหม นี่ก็จะเป็นแผน 4231 แผนอันนี้ก็มันจะมีมาแล้วนะ ผมว่ามันมีมาแล้ว ใครอยากใช้ก็นำไปใช้ได้นะ สำหรับใครแบบว่าหาแผนนี้อยู่ว่า แผนเก่าที่แบบอันนั้นยังไม่เซฟก็นำแบบว่านำไปใช้ได้อะไรเงี้ยก็ใช้แผนนี้ได้นะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวจะไปดูแผนต่อไปเลย กดออกมา แล้วก็เข้ายุโรป แล้วก็เลื่อนหาสเปน สเปน1โอเค สีส้มๆ แล้วก็เลื่อนหามันน่าจะเป็นตัวไหนดี ตัวนี้โอเค แล้วก็ออกมาเหมือนเดิมนะ ทำลายเหมือนเดิมเหมือนเดิม แล้วก็กดใช้แผนได้เลย โอเค นี่ก็จะเป็นแผน 4141 แปลว่า แผนรับแล้วก็ลุกได้เลยนะ ผมว่ารับแล้วก็ลุกได้เลย แปลว่าเกมรับแน่นหนาอะไรอย่างเงี้ย ก็นำไปใช้ได้ เสียงอาจไม่ชัดหรือว่าไม่ตรงกับอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ พอดีว่าเพิ่งแบบหายดีจากการเป็นหวัดมา ก็กดยุโรปเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนหาสเปนที่2แล้วก็มันจะมีตัวไหน มันก็จะแบบจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ก็ออกมา ฟึบ ใครที่แบบว่าผมทำคลิปช้าหรือว่าอะไรก็กดแบบไปแบบเร็วๆได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นแผน 541 ใครที่แบบว่าผมอธิบายเยอะอะไรเยอะแยะก็เร็วคลิปหรือว่ากอคลิปไปได้เลย แบบว่าผมพูดช้าอะไรอย่างงี้ก็อะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ แล้วก็กดออกมา เดี๋ยวจะไปดูแผนต่อไปเลยนะ โอเค แล้วก็กดยุโรป แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหา มันจะมีตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ โอเค แล้วก็กดออกมาได้เลย กดใช้แผน โอเค มันก็จะมีแล้วแผนนี้แผน 3142 นะ แผนนี้น่าจะมีแล้วแหละ ใครชอบอะไรก็นำไปใช้ได้นะแผนนี้ เดี๋ยวจะไปดูแผนต่อไปกันเลย เดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆ เดี๋ยวคนดูแบบว่า โอ้ แบบช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วก็กดออกมา ฟึบ ฟึบ โอเค แล้วก็กดอันที่ 3 แล้วก็เลือก USL นะ แล้วก็เลื่อนลง เลื่อนลง มันจะมีตัวสีแดงเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย โอเค ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ เป็นนก เป็นนก โอเค แล้วกดออกมา ฟึบ กดใช้แผนได้เลย โอเค นี่ก็จะเป็นแผน 3434 ผมเรียกว่าแผนต้นคริสต์มาสนะ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ นี่ก็จะเป็นแผนสุดท้ายแล้วนะ แบบว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องลากันตรงนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ